เดินเบียดละฮะยอดเหล็กเพชรอุ้ยหมัดซ้ายจิ้มเข้ามาหมัดซ้ายคืนฮะแหมหมัดขวาหน้าเช็คระยะปลายซ้ายตัดลำตัวเตะล่างคืนหมัดขวาศอกคืนสิฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โหสังเกตจมูกฮะ เปรี้ยงเข้าไปโอ้โหช็อตนี้ แม่จมูกเบี้ยวเลยฮะ 14 เมษายนปี 2018 นะฮะที่เมืองคาวาซากิประเทศญี่ปุ่นในศึกน็อกเอาท์ซากุระเบิร์ดฮะเป็นการป้องกันแชมป์น็อกเอาท์ในรุ่นไลท์เวทนะฮะในพิกัดน้ำหนัก 135 ปอนด์ แชมป์เดิมฮะโยซุเกะโมริอินะฮะหรือว่ามิสเตอร์น็อกเอาท์นะฮะจะต้องป้องกันแชมป์จากผู้ท้าชิงชาวไทยฮะยอดเหล็กเพชรอ.อัจฉริยะแหมตอนนี้นี่ฟอร์มกำลังสดเลยฮะเพิ่งได้รางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยมจากสยามกีฬาอวอร์ดมาด้วยนะฮะ อู้ยยกที่หนึ่งฮะแม่ทักทายด้วยแข้งขวาก่อนเลยฮะโยซุเกะโมริอิ
そうですね。
โยซุเกะโมริอิกางเกงขาวนะฮะอายุ 30 ปีสูง 170 เซนติเมตรนะฮะส่วนยอดเหล็กเพชรอ.อัจฉริยะเนี่ยอายุ 24 ปีสูง 162 เซนติเมตรแม่8 เซนติเมตรฮะ โอ้โห สั้นกว่าชัดเจนแล้วฮะชกที่ไทยก็ไม่ค่อยได้เปรียบใครเท่าไหร่นะฮะยอดเหล็กเพชร
なんか
นี่นะฮะผู้ท้าชิงเดินขู่เตะเข้าพับในฮะแข้งซ้าย แม่อุ้ยแข้งขวาคืนฮะ โมริอิ
どうなんでしょう、このヨードレクペットの一番怖いところってどこになるんですか、石井さん。
นี่ขยับเบียดแล้วฮะ ยอดเหล็กเพชร ซ้ายหน้านี่พยายามยับขู่เช็คระยะตลอดนะฮะโมริอิ
破壊力のある蹴り、パンチ。
ความไวของหมัดนะนี่ฮะ
これはもう
ขวาหน้าถีบเข้า
森選手は動かないと
ไอ้ฮะเตะเข้าพับนอกอุ
逆に危ないですね。
้ยแข้งซ้ายคืนพับนอกเช่นกันฮะโมริอิ
はい、もう動き続けないと、はい、捕まったら本当に危ないので、はい。
นี่ระยะแข้งเลยนะฮะ
今のヨードロックペットはこう
โอ้โห
じりじりと見てますけど、
สั้นกว่าอย่างนี้ก็ต้องพยายามเข้าทำเกมด้านในฮะแม่แข้งซ้าย
森選手も一緒にこう見ないで、もう動いた方がいいですね。
動いて動いて、とにかく打っていく。
はい。
นี่ฮะโอ้โหพยายามล้วงตัดลำตัวนะฮะโมริ
まあでもあとその打たれ強さってのもある
แข้งขวาฮะ
そうですね、ヨードロックペットは攻撃されてももう
นี่นะฮะแข้งซ้าย
絶対下がらないですから。
แข้งซ้ายฮะโดนไป2แข้งฮะโมริ
はい。
では大地さん、逆にその森というものはもう動いて動いてやっぱ
ยังไม่ค่อยกล้าเข้าเท่าไหร่นะฮะ
打っていくしかないですか。
แชมป์ก็ดูเชิงฮะผู้ท้าชิงก็ดูเชิง
そうですね。でもやっぱちょっとプレッシャー感じてるせいかいつもより
โยกหลอกฮะ
前にいけなくなってますね、森選手。
ยอดเหล็กเพชร ไอ้ฮะแข้งซ้าย
でも森選手というのはいわゆるそのまあすごいね、
โมลีก็
KO が多いだけにガンガン打ち合うタイプと見られますが、
ยังฟอร์มเดิมฮะ
実は打たせないで打つタイプですよね。
หมัดซ้ายหน้ายังแยบขู่
そうですね。
แข้งซ้ายหลุดไปฮะอุ้ยหมุนเตะฮะ
前回のカズ選手の試合でもそうでしたね。
โมลี แข้งซ้ายคืน ตีแล้วฮะ 1-2 ทิมเข้ามาแม่ช่วงชกฮะ
今のは回転系ですね。回転系の技はあまりこう対人同士では
โอ้โหโมลี แม่ช่วงชกนี่ยาวน่ากลัวมากฮะ
使わないので、ああいうのを
ยอดเหล็กเพชรก็พยายามขยับเบียดเดินเข้าหานะฮะ
出していくといいです。
นี่ฮะโยกหลอกขยับเข้าหาอุ้ยหมัดซ้ายฮุกเข้ามาแม่ถีบขวาไปที่หน้าขาและแข้งซ้ายแข้งซ้ายเบิ้ลไป2แข้งแม่คืนหมัดขวา
いやでもね、小坂さんがおっしゃったように、このヨードレクペットの足すごいですね。
โอ้โห นี่ฮะยึกหลอกขยับหลอกละ
すごいですね。
พับในฮะแข้งซ้าย
すごいですね。あとローカットがえげつないですね。
แอต้อนเข้าเชือกฮะโมริ
やっぱ
หมัดซ้ายฮุกเข้ามาเตะซ้ายเข้าที่พับในเช่นกันนี่แหละฮะพับในไป2ทีโอ้ยหมัดมาเป็นชุดฮะตัดลำตัวซ้ายขึ้นบนขวาซ้ายขวา โอ้ยเตะขวาฮะแม่หมัดซ้ายแข้งซ้ายคืนนี่แหละขวาซ้ายขวาซ้ายโอ้โห นี่โอ้ยนี่เดินเข้ามาศอกงัดกันเห็นเห็นนะโอ้ยนี่ฮะเตะขวายอดเหล็กเพชรยังไม่กลัวฮะไอ้ฮะศอกซ้ายโอ้โหศอกกลับโอ้โหคืนศอกกลับใครว่าญี่ปุ่นศอกไม่เป็นฮะ ศอกให้เห็นชัดๆโอ้โหอย่างสวยฮะ นี่ฮะซ้ายเข้าพับในตัดลำตัว 1-2 สายยับขู่โอ้ยหมดยกที่หนึ่งฮะแม่ นี่ปลายยกนี่ยังเดือดฮะ ในยกที่ผ่านมาเนี่ยผมยังมองว่าเป็นของโมริอินะฮะ ก็ชกในบ้านเขาด้วยแหละถ้ายอดเหล็กเพชรอยากได้นี่ก็ต้องชัดเจนกว่านี้ฮะในการออกอาวุธหมัดซ้ายตัดลำตัวฮะ แม่ นี่ขู่ตั้งแต่ต้นยกเลยฮะโมริอิ แข้งซ้ายฮะยอดเหล็กเพชรอุ้ยซ้ายขวาซ้ายแม่ซ้ายตัดลำตัวฮะ เตะล่างโอ้โหเบิ้ลไป2แข้งฮะไอ้ละแข้งซ้ายคืน ยอดเหล็กเพชรอุ้ย นี่โดนต้อนเข้าเชือกฮะโดนตัดลำตัวไปแข้งขวา ไอ้ฮะแข้งซ้ายคืน แม่มันต้องคืนบ้างแล้วฮะรับอย่างเดียวนี่ไม่ดีฮะ ซ้ายหน้าเตะเข้ามาแล้วฮะ เตะซ้ายโมริอิ อุ้ยหมุนเตะฮะแม่ไปที่หน้าขาละโอ้เตะซ้ายคืนมันใกล้เกินไปหมัดซ้ายฮุกเข้าหมัดขวาแข้งซ้ายคืนฮะ ยอดเหล็กเพชร แม่ซ้ายหน้ายับยับกระแทกโอ้ยศอกขวาแม่โมริอิ โอ้โหนี่อาวุธสั้นน่ากลัวฮะขวาตัดลำตัว ไอ้ฮะแข้งซ้ายคืนยอดเหล็กเพชรโอ้ยโดนซ้ายฮุกเข้าฮะ โอ้โหออกสเต็ปใหญ่แล้วฮะ โยกหลอกขยับหลอกเป็นด้วยแล้วฮะ
からしたらですね、このラウンド、1、2 ラウンドで
โมริอิ 1-2ทิมเข้าฮะแม่ช่วงชก มันยาวซะเหลือเกินฮะยอดเหล็กเพชรเดินขู่ฮะเตะล่างยับขวาแล้วฮุกซ้ายฮะอุ้ย 1-2 1-2 คืนแล้วแหมหมัดขวาเตะเข้าพับใน 1-2 สวนคืนฮะโมริอิ ยับขวาขู่ไว้แล้วฮะยอดเหล็กเพชรแม่โดนต้อนเข้าเชือกโดนต้อนเข้ามุมอีกแล้วฮะ เตะเข้าพับนอกฮะแข้งซ้ายหมัดขวาจิ้ม ยอดเหล็กเพชรขยับเบียดแล้วฮะอุ้ยหมัดซ้ายฮะ แหมขวาเช็คขวาแย่แล้ว ซ้ายตัดลำตัวเตะล่างหมัดขวาคืนอุ้ยคืนศอกซ้ายฮะโอ้โห หมัดซ้ายฮุกเข้ามาหมัดซ้ายคืนหมัดซ้ายฮะ ยอดเหล็กเพชรอ้าวกรรมการยังไม่เห็นนะหมัดซ้ายจิ้มเข้าหมัดซ้ายหมัดซ้ายขวาซ้ายฮะยอดเหล็กเพชรนี่ฮะ 1-2 พยายามจิ้มสวนคืนแล้วโอ้โหกรรมการขอเวลานอกแม่เพิ่งเห็นละ โอ้โห นี่จมูกเบี้ยวนะฮะ นี่แหละฮะยุติการชกไปเลยฮะโอ้โห ศอกเดียวเท่านั้นนะศอกเดียวเบี้ยวเลยฮะ โอ้โหยอดเหล็กเพชรอ.อัจฉริยะเป็นฝ่ายชนะไปนะฮะในยกที่สอง โอ้โหเลือดฮะ แผลฉกรรจ์เลยนะฮะโอ้โห โอ้ย โอ้โหนี่เลือดยังติดศอกอยู่เลยฮะโอ้โหอย่างโหด โอ้โหนี่โอ้โห เบี้ยวเลยฮะ นี่ปกตินี่แกเบี้ยวอยู่แล้วนะฮะโดนศอกเข้าไปนี่โอ้โหนี่เรียกได้ว่าปิดกั้นทางเดินหายใจเลย โอ้โห ก็ได้แชมป์กลับโอ้โหสวยมาก <laughs> นี่ละฮะ โอ้ย เสียวฮะศอกนี้ นี่ฮะเปรี้ยงเข้าไปโอ้ย นี่เบี้ยวโอ้โหเบี้ยวเบี้ยวแบบเบี้ยวเห็นเห็นล่ะฮะ
といってですね、左足を後ろにして、
แต่กรรมการนี่เขายังไม่เห็นนะฮะ
選手を倒した時のような
โอ้โหนี่ปล่อยให้ชกต่อตั้งนานนะ
そのタイミングで右手がまあ下がってたっていうのと、タイミングよくヨードルペットの左の肘が。
いやでもそれにしてもそのヨードルペットの肘の破壊力ですよね。
はい。いやまあでもこれも森選手が攻めた結果なので、はい。
大地さんいかがですか。
いやもうすごい背筋が凍ってます。すごいっすね。もうあの肘もらったらって考えたら
ちょっと想像したくない。
想像したくないですね。
いやもうこのヨードルペットの肘で本当にムエタイのトップ選手たちをみんなことごとく。